อ่า
เอามาแจกครั้งนี้เด้อมาแจกกันเด้อ
อ่ะอาจารย์เช็คซาวด์เราจะได้ทำพิธีต่อไป เลือกเขาสะอาด
โอ้ยนอนเสยเลยนะ นอนเสยเลย สบายเลยอ่ะ
แล้ว
เพลงหยังจ้ะ
เพลงที่ไอ้นั่นมันยืนอยู่ถึงเฮียนเฮียนแล้วมันไปลักไม้ผู้ใหญ่บ้านนะ
หลังไม่พยาบาลเพลงหยังนะ
เพลงไหน
เพลงใด
พญาหวังจะเล่นได้ว่าจะชื่อได้ว่าเพลงนี้
เพลงไหนพ่อใหญ่หวัง
อ๋อจบแบบบ่ที
เออไอ้ฟังจะบ้านนะบ่ได้ฟังล้ำลึกความเก่าความหลังนะเบียง้
โอ ไปลักไม่พยาบาลรอง
มันหลักไม่ผู้ใหญ่บ้านก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ถามลูกก่อนว่าหนูจำเนื้อได้บ่
ไอ้เพลงนี้เพลงผู้ใดฮะเพลงผู้นี้เพลงผู้ใด
เพลงผู้นี้
เพลงพ่อค่ะเพลงพ่อโจแต่ว่าหลามา cover
เอาตี
เออมันจะเกิดไปแล้วมันวางในก่อนท่านมันวางในก่อนตอนมันดื้อไปไม่ได้
มืออายกินดอง
หันหน้าไปใส่หันหน้าไปใส่ผู้บ่าวทั้งคุณ
เออเออ
มืออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายหน้านั้นเคยทำให้เสียใจคิดตัวคิดต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนบ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้อายถือเขาทิ้งพอ ชีวิตจริง
เครือสหมงคลฟิล์ม
โอ้ย
ดนทรันเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
เล่นได้ป่ะคะอาจารย์
เออให้ให้รับเออได้อยู่ได้เนาะได้เนาะเออเอาลองเบิ่งอีหล่ะเอาลองลองเบิ่งเฮา
เออ
บ่ได้ฟังโดนเนี่ยขอสินขอสินนะ
เอา
เอากะจันหวังแล้วก็อยู่จันทิศก็อยู่แม่จันบ้านก็อยู่เห็นบ่นั่นเพียงสิน
อืม เดี๋ยวให้หลานหา
เดี๋ยวเวลาหา
บ่บ่หยังหรอกพวกเอ่อของเก่านี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าของเก่าบ่เรามันลืมแม่นบ่เฮาต้องคอยเก็บมามาตัวเพลงเจ้าของแม่เนาะ
แม่ แม่
เออ
ลืมบ่ได้แต่ผู้สาวเก่า
แน่
เอาบอกเซนโด
บอก
อืม มีน้ำเขาอยู่บ่พ่อผู้สาวเก่า
สตรี
เออ
แลนรถจากนี้นั่นน่ะจากนี่มันแพงมาหอดมาหอดสังคมนี่แลนแฮงบ่ได้ได้ลูก
อ่า
เป็นหยังจ้ะ
ยันต่ำลูกกับเมียก็ของ
บู เล่นบ่พ่อ
มีสุบาน
มันเป็นคำพังเพ
มันบ่แม่นพังเพยดอก
ย
อีหยังก็พอหยุดมีสุบานบ่
มีสุบานให้ว่าตั้งแต่ไรตั้งแต่นิทาบ่มาเหนียวตั้งแต่บันแต่บันพ้นสาขึ้นมาทั้งนี้บันดอก
อ่า
เอาเราอยู่หนองคายแล้วมีบ่
ขาไปเวียงจันทน์ก็มี
เอา
ป้าตลอด
ธรรมดา
เพิ่นบ่เล่นซื่อๆลูก
โอเคค่ะไปเลยค่ะอาจารย์
เอามาอาจารย์ลองดูลองดูขันบ่เรามันลืมเฮา จบแบบบ่เท่ครับ ขณะนี้ผู้บ่าวกำลังแต่งงาน
ชีวิตจริงคือ
มันเป็นอย่าง
ผู้บ่าวแต่งงาน ด้วยความเสียอกเสียใจหลาย
แต่งกับแต่งกับอีนี่แหละ ผู้บ่าวแต่งกับอี
หน้าตางงง ก็พอหูโต ว่าถึกสวมเขา มาจบลงแล้วในคำว่าเรา อายแอบมีเขาตอนเราห่างกัน หักแปรลมแปรตายเหตุดีสำใด ก็ยังเลือกมัน เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆว่าความสัมพันธ์มันไปต่อบ่ได้ สิให้มันจมแบบใด คือขี้ใส่ใจน้องฮักแท้ลา คำเว้าว่าฮักฮักกันสัมฟ้า ยังคนลืมมาว่ามา รีบตี ขี่ไม่มาหอมจนว่ายอมทิมน้องคนนี้ แอบเล่นน้ำเขาพี่คันสิจบแบบนี้ บ่เท่เด้ออาย เมื่ออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต ที่แอบไม่มีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิใส่มีอายถึงเขาทิ้งขอในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกอาย
เพลงนี้ก็เคยติดมาแรง
นี่
หนึ่งมาแรง
เคยติดหนึ่งมาแรงแล้ว
สิให้มันจบแบบใดคือขี้เสียใจน้องคักแท้ล่ะคำเว้าว่าฮักฮักกันสัมฟ้าแม่นคนหรือหมาเว้ามาดีดี ที่ไม่มาหอมจนว่ายอมทิ้งน้องคนนี้แอบเล่นน้ำเขาที่คันสิจบแบบนี้บ่ดีเด้ออาย เมื่ออายกินน้องสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิใส่มีอายถือเขาทิ้งพอในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้ออายเมื่ออายกินน้องสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิใส่มีอายถึงเขาทิ้งพอในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ
สวดสวดให้ลูกสาวข่อยแน่สวดสวดให้อาจารย์นักดนตรีแน่
ลบหนีบ่เพลง
อาจารย์ดนตรีสุดยอดเลย
เพลงนี้นะครับเพลงนี้ติดหนึ่งมาแรง
ที่หนึ่งมาแรง
และก็ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งวันสองล้านห้าแสนวิว
โอ้โหวันเดียว
เพลง ใช่
สองล้านห้าแสนวิว
นี่เคยเห็นไว้นะครับและเป็น
ต้องคอยยืนต้องคอย
ข่อยกล้าว่าและข่อยอ้างลูกสาวข่อยเลย
อ่ะ
เป็นศิลปินคนเดียวที่ร้องเพลงไม่ว่าจะร้องเพลงตัวเองหรือ
กำลังใจครับพี่น้อง
cover
ครับ
หนึ่งมาแรงตลอด
ถ้าคอยยืนฟังคนเดียวคอยยังน้ำตาสิไหลนำ
เจ้าเคยฟังเพลงนี้วะ
คอยฟัง
นี่เรานี่อีนี่เราเห็ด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 อีนี่หน่อยนี่ขึ้นไปกินทั้งงาน ขึ้นไปลักไม้พยาบาลอีนี่เหรอแต่งงาน
นี่บ่ มันบ่แม่นจังซัน
เพลงไหนเรื่องเล่ามัน
คือที่แรกนั่นพระเอกนั่นพี่ต้นน้ำเออ
เออ
เออ
พี่ต้นน้ำนั่นคือ คือหนูกับพี่ต้นน้ำ
อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
มักกันนะนะ
แม่น
สวัสดีครับ
อย่าง
เออ
ผม
นี้จังสิ
กันจ้ะ
ในละ
มันเขินพยาบาล